สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ ผมจะพามาปลูกหอมแดงศรีสะเกษนะครับ เป็นพืชผักสวนครัวไว้กินเองในครอบครัวนะครับ มาปลูกกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณเฟื่องนะครับแล้วก็คุณหลานตัวเล็กคนหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการปลูกหอมแดงวันนี้นะครับไปชมบรรยากาศกัน นี่กำลังเตรียมดินนะครับดินก็คือดินโพนนะครับนี่ ช่วงนี้ก็ต้นพฤษภานะครับ ก็กำลังจะ เตรียมที่ปลูกหอมไว้กินใบมันนะครับ ไม่ต้องซื้อ ห้าบาทสิบบาทตามรถเข็งนะครับก็มาปลูกไว้กินเอง ครับกำลังเตรียมดินเลยดินโพนนี่นี่ครับ ลักษณะของดินโพนจะมีความเหนียวนะครับ เหนียว จะทำให้ หอมนี่ หัวโตนะครับกำลังยกแปลงนะครับนี่ทำแปลง นี่พันหอม หอมก็เป็นหอม ที่ขายตามร้านแตง เอ็น เค นะครับนี่หอมเป็นหอมศรีสะเกษนะครับ ปลูกหอมศรีสะเกษก็ว่าได้ครับในช่วงเดือนเป็นเดือนไทยก็เดือนเจ็ดแล้วครับก็กำลังจะปลูกแต่จริงๆก็ดูหอมจริงๆถ้าเขาปลูกในเชิงพาณิชย์ ก็จะประมาณเดือนประมาณพฤศจิกายนนะครับ แต่หอมจริงก็ปลูกได้ทั้งปีนะครับถ้ามีที่ปลูกนะครับ แต่ถ้าพูดถึงว่าจะทำเป็นเชิงพาณิชย์ฤดูมันจริงๆก็นะครับช่วงปลายปีถึงต้นปี เดี๋ยวมาดูวิธีการปลูกกันยกแปลงขึ้นแล้วครับนี่ พ่อกับแม่นะครับส่วนหญ้าที่ โศกทิ้งก็จะเอาไปให้วัวนะครับที่กองอยู่นี่ตอนที่เกลี่ยหน้าดินออกก็จะมีหญ้ากองติดดินทรายหน่อยครับแต่ว่าวัวก็กินได้ วันนี้ก็พาหลานมาด้วยนะครับนี่หลานน้อยไม่มีคนดูแลพ่อแม่เขายุ่งครับก็เลยต้องพามาด้วย
สวัสดีครับ
พอเดือนมันเคยได้กินพอ
โอ้ยบ่พอดอก บ่น่ะมุนเบิดเลย กินใบมันเขาเดียว
พื้นที่ก็นิดเดียวนะครับแต่ว่าเป็นโพนที่เกลี่ยออกมาแล้วครับเกลี่ยให้มัน มีพื้นที่ปลูกหอมแล้วก็จะปลูกผักอย่างอื่นด้วยครับไม่ใช่ว่าแต่หอมอย่างเดียว ใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ แหล่งน้ำที่รถก็นู่นนะครับหนองสระตรงนู้นเลย นี่แหล่งน้ำก็ประมาณสักสิบกว่าเมตรนะครับนี่เดินไป อ้อมอ้อมไปเอาตักน้ำมาลด หญ้าก็จะไม่ได้เก็บเลยนะครับมันชื้นอยู่ต้องรอให้ โดนแดดก่อนครับเพราะว่าจะ
แดนโดนแดนโดนแดน
<laughs> ข้อดินทรายออกนะครับจะวัวจะได้กินได้ ตอนนี้ฟักนี่ต้นฟักทองนะครับนี่ ปลูกไว้ก่อน จะมาทำแปลงนะครับ
เดี๋ยวไม่
อีกสังก็เก็บไม้ออกจากแปลงครับช่วยกันครับ
โอ้ยถ่ายไว้
แดดกำลังแรงนะครับถึงเจ็ดโมงกว่าๆนะครับ
ไปเก็บไป
อากาศเดี๋ยวนี้ก็แดดแรง
ไปเออเก่ง
ต้องรีบทำงานแต่เช้านะครับ
เออนั่นแหละ
จักบาทครับ
อันนี้ลองแตงกวานะครับ สามแปลงนี่แปลงหอม ครับ ยกลงครับแป๊บเดียวเองครับ พอก็ชำนาญนะครับในเรื่องปลูก หมุนเวียนนะครับนี่ปลูกหมุนเวียนได้กินเองแล้วพอมีฝนมาก็จะลงของได้นะครับ อาศัย ความชุ่มชื้นจากธรรมชาติ ใน ทุ่งนานะครับเพราะว่าไม่มีที่ในบ้านนะครับที่สวน ผักไม่มีเลยต้องมาปลูกที่ทุ่งนาก็ไกลบ้านพอสมควรอยู่ครับปลูกไว้อย่างนี้ก็มาเก็บกินได้เลย ก็กินไม่หมดหรอกครับนี่ต้องแบ่งปันกันญาติพี่น้องเพื่อนบ้าน
มา ถ่ายรูป
เอาละครับเริ่มปลูกแล้วนะครับ
ปลูกที่ที่เลยอย่าปลูกห่างเลย ปลูกกินใบมันปลูกหัว
ปลูกหอมติดโควิดปลูกหอมกินเอง
ปลูกกินใบ
นี่ครับปลูกระยะห่างก็
ไม่ได้ไปตลาด
ห้าห้าเซนแปดเซนเจ็ดเซน
ประมาณแปด ห้าแปดเซนติเมตรครับแปดเซนติเมตรระยะห่าง
นี่ดำเหมือนนานี่แหละ
<laughs> เหมือนดำหน้าเลยคน
เหมือนดำนานี่แหละเออ
เหมือนดำนา
เอา
กี่เดือนมันจะเป็นลงหัว
อันนี้ โอ้ย มันลงหรอกกินใบมัน
กินใบเอาไป
ไปกินปลูกจะไร
ทำคั้น
หัวเขาเห็ดประมาณเก้าสิบหมื่นเนาะ
ไปคั่นส้มกินก็ได้
อืม สามเดือนแหละ
ประมาณสามเดือนนะครับเก้าสิบวัน ถ้าเป็นทำขายเป็นให้มันลงหัวขนาดนี้แต่ว่าเราจะกินใบมันนะครับ
สองอาทิตย์ก็ได้กินแล้วถ้ามี
เอาไว้ใส่แกง
กินใบกินต้นด้วยเนี่ย
ฝน สองสามอาทิตย์ได้กินแล้ว
กินต้นสองอาทิตย์ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆพ่อบอก
แต่มันงามฝนตกมันก็เร็ว
นี่นะครับระยะห่างก็ห้าประมาณห้าเซนนะครับกะเอาเลยง่ายๆครับ
ตรงกลางเนี่ย
อ๋อ
อืม
ระยะบอก
ฟังมันเก่งเก่งเนาะ
เนี่ยในโทรศัพท์
หอมยาวหอมยาวไปโดนตี
ผู้ช่วย ของพ่อปลูกทีดีเว้ย <laughs> แสดงว่า
พ่อปลูกเร็วมากเลยครับทำงานอย่างรวดเร็วแป๊บเดียวจะเต็มแปลงหนึ่งแล้วนะครับ
มา เอาหอมมา
อ่ะเอาต้นหอมไปให้แม่ ตึ๊บ
เออหนูปลูกห่างไปเลย
ปลูกห่าง
ตัวปลูกตีตัว
เดี๋ยวไปถอนนะลูกนะ
นี่ปลูกหอมแดงที่ศรีสะเกษนะครับนี่ วิธีการปลูกก็ง่ายๆเลย ยกแปลงขึ้นแล้วก็ จิ้มเลยจิ้มลงกับดินเลย แปลงก็ใช้จอบขุดนะครับ ไม่ได้มีเครื่องจักรอะไร ปลูกกินในครัวเรือน
หอมก็ซื้อมาไว้ถ้า
เดี๋ยวไป
อืม
เดี๋ยวไปสอบไหม
ขยับใหม่
พ่อพลบอกว่าลูก
เมืองที่เราเมืองคอยปลูกที่
เดี๋ยวขยับใหม่
พ่อบอกว่าสะใภ้กับย่าปลูกที่ปลูกห่างนะครับ ก็คอมเพลนสองคนไปนะครับ การทำงานของครอบครัวก็ต้องมีแย้งกันบ้างครับ
ไปตลาดไปซื้อบัวมารดน้ำ
ปลูกใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ แต่จะเสียเวลาตรงยกร่องนี่แหละครับ มันดีใส่ปุ๋ยเคมีแค่ยังบ่พอนี่
บ่บ่
โอ้ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติดินโพนดินดีดินถือว่าดินปุ๋ย ทางสุดยอดแล้วเลย
โอ้เราปุ๋ยคอกใส่บอบอเลย
บ่
โอ้นี่นะครับ ปลูกแบบธรรมชาติปลอดสารเลย นี่คือปลูกแบบปลอดปลอดสารจริงๆ
ดินดินโพนนี่มันดินชุยดิน ดินงามที่สุด
โอ
นี่นะดินปลูกหอมเขาเนี่ย
้
ต้องใส่ยังเลยดินใหม่พอโพน
อย่าไปถอนนะลูกอย่าถอนนะ
อืม
ใหม่ๆนะ
ถอนทำไมนั่นน่ะ
อืมโอโพนใหม่
คนยังไม่เคยปลูก
อินทรีย์ธาตุอาหารมันก็เยอะ อืม
ปลูกแล้วจะสวย อีกอาทิตย์หนึ่งมาดูที
งอกเยอะ
จะงอกสวยเลยแหละนี่ดินไม่ต้องใส่ปุ๋ย
อืม
ดินปุ๋ยแล้วนี่
อย่าถอนนะลูกนะ
ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยพ่อบอกปลูกแบบธรรมชาติเลย
คิว
ต้องมาดูตอนที่มันเกิด
ฮะตอนมันขึ้น
นี่นะครับ
เออมาปลูกวะ
ปลูกหอมแดงศรีสะเกษ
เที่ยวเยอะครับนี่
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ต้องใส่อะไรรดแต่น้ำ
กิน
ถ้าฝนไม่มาก็รดน้ำเป็นช่วงๆทิ้งไว้นะครับ
นี่
มันก็จะงอกงามมา นี่เป็นโพนใหม่ โพนที่ใช้รถไถ
โอ้ยใส่ก็ได้ดอกดินใหม่ยังวะ
อืม ใช้รถไถไถออก โพนก็คือลักษณะเหมือนกับ ต้นเป็นพุ่มต้นไม้อย่างนี้ครับ แล้วก็เอาต้นไม้ออก แล้วก็เทไอ้รถไถก็ไถ
ดินสูงดินสูง
เกลี่ยดินออกมาให้มันเป็นแบบ
เขาเรียกโพนมันสูง
อ่านี่ย่าให้ย่าปลูกหอม
มันสูงเออมัน
สูงกว่าที่นา
เต็มเลย
ฮะ
เออ
ดินซึ่งสูงกว่าที่นา
อ่ะ
ก็เอารถไถมาเกลี่ยออก
เออเห็นปะ
แล้วก็จะมีพื้นที่ปลูก
โบราณเขาเรียกโพน
อันนี้ดิ
ปลูกหอมอย่างนี้นะครับนี่
เบิ้งอยู่นี่เด้
ดินโพน ปลูกกระเทียมก็สวยนะครับนี่ กระเทียมศรีสะเกษนี่แหละครับ ดินศรีสะเกษก็จะเป็นอย่างนี้มีโพนมีอะไร
เทียมสุดยอดเลย
มาดู
เป็นสินค้าขึ้นชื่อของศรีสะเกษเลยนะครับ
แม่ว่าแม่แม่มันถึงในกอง
หอมแดงเนี่ย
น่ะ
เนี่ย ถ้าดินดีมันก็ไม่ต้องใส่อะไรเลย
ดินมันดีมันก็เป็นลงหัว
ลงหัวดีแดงนี่นะครับนี่
ใหญ่
มาพี่สร้างมาพี่มาพี่มาพี่อย่าไป
หอมศรีสะเกษ
ผุนๆไปไปงานหนุนไป
สุดยอดครับ
ไป
ของเรา
กับปลูกก็ให้หลานปลูกไปด้วยนะครับ เรียนรู้การเกษตรไปด้วยครับ
ขาย ก็มาปลูก
อืม
อืมปลูกเออนะอ้าวปลูกอ่ะ จังก็ปลูกอ่ะ อืมปลูกกระปูอ่ะปลูกกระปูเร็ว
ตั้งไว้เฉยๆฝนตกมามันก็จะออก
อ่ะปลูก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 ก็ปูแล้ว
ก็มีพื้นที่เหลือนะครับ พ่อก็ยกร่องอีกไว้ปลูกผักชีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผักแบบผสมผสานนะครับ ปลูกผักแบบผสมผสาน นี่ครับกำลังกำลังยกร่องแล้วก็จะหว่านเม็ดนะครับ แปลงนี้
ยังสั่ง
ถอยถอย จัง
หัวมันน่ะ
ถอย
ผักสวนครัวนะครับ แต่ว่ามาปลูกที่ทุ่งนา มาก็ประหยัดรายจ่ายไปอีกแล้วครับ ถ้าเราปลูกได้ ก็พ่อรับประกันว่าเป็นนะครับ เพราะว่าเป็นดินโพลนใหม่ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลย
บ้านมันไม่มีที่ปลูก
ไม่ต้องใส่อะไรเลยเออไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีอะไรทั้งสิ้นนะครับลดแต่น้ำนี่ปลูกไว้ตอนนี้ก็จะไม่รดน้ำแล้วเพราะว่าสายมากแล้วเราก็จะปลูกทิ้งไว้ก่อนแล้วตอนวันหลังค่อยค่อยมารดน้ำนะครับ ถ้าไม่มีฝนมาบ่อน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับนี่หาบมาพ่อก็จะหาบใส่บัวมารดตรงนี้นะครับ แต่ถ้าฝนมาเรื่อยๆก็ไม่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 ใช่ปัญหานะครับ ไม่ต้องรดน้ำ
อ้าวอย่าเบื่อปู
นี่นะครับ เรียกว่าหอมปลอดสารผักปลอดสารก็ได้ครับปลูกไว้กินในครัวเรือนเรานี่แหละครับ ครับเป็น ชีวิตเรียบง่ายนะครับ ที่ต่างจังหวัดของเรา ก็มีเวลามีจังหวะพ่อก็จะมาปลูกตั้งแต่พ่อแข็งแรงอยู่นี้เยอะกว่านี้นะครับ แทบจะไม่ได้ซื้อกิน แทบจะไม่ได้ซื้อรถเข่งกินเลยปลูกหมุนเวียนทั้งปีอย่างนี้แหละครับแต่ก่อนมีสระน้ำอยู่ตรง ฝั่งข้ามถนนไปฝั่งนู้นนะครับ จะมีสระน้ำอาจจะมีหนองสระนะครับ พ่อก็จะปลูก ทั้งปีไม่ว่าจะเป็นเดือนสี่เดือนห้าแทบจะไม่ได้ซื้อกินเลยครับ ก็ถือว่าเป็นคนขยันแล้วก็ เซฟรายจ่ายในครอบครัวได้นะครับ คุณพ่อของผมหาเวลาว่างมาปลูกผักปลูกพืชไว้ให้ลูกไว้ให้ญาติได้กินกันนะครับทำแบบพอเพียงนะครับ ให้มันหมุนเวียนลดรายจ่ายแล้วก็ได้กินผักที่มีคุณภาพด้วยนะครับปลอดสาร แต่ว่าเราเรามีร้านแตง เอ็น เค อยู่ เราก็ใช้หอมพันธุ์ที่ เราเก็บไว้ต้องเป็นหอมแก่นะครับถึงปลูกได้ ถ้าเป็นหอมอ่อนๆก็มันก็จะเน่า
ไม่ว่าเนี่ยแก
ทำให้เป็นต้นพันธุ์ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือหอมแก่ที่มีคุณภาพนะครับ เป็นหอม
แตงกวา
เอาละครับนี่ปลูกแตงกวานะครับ
แตงกวา
แตงกวาก็
สิบบาทได้สิบห้าในสิบห้าเม็ด
สิบบาทได้สิบห้าเม็ดนะครับ พ่อปลูกบนละนี่
บอกแล้วได้ลองเรียกเอามัน
บ่พ่อซื้อมาใหม่
ปลูกยากจะซื้อ
นี่ครับปลูก
พอมัน
แล้วบอกซื้อมาหน่อย
เดี๋ยวมันก็จะเป็นเครือออกนะ
มันก็ออกคือนั่นแหละคือฟักทองนั่นแหละ
วิธีการปลูก
อ๋อ
ก็จิ้มจิ้มลงเลย จิ้มลงกดลงเลยบ่
อืม
กดลงเลยนะครับกดสักสองเส้นบ่เข้าไปในดินไหม
สองเส้น
ได้ลูกซ้ำเถาเพิ่นว่าคนบ้านเฮาได้ลูกซ้ำเถาด้วยครับยายหมอนก็เลี้ยงหลานครับนี่ ติดแจเลย นี่นะครับเลี้ยงหลานไปด้วยทำงานไปด้วย
ล่องล่อง
ผักชีแล้วก็ผักชีลาวผสมกันเลย นี่เม็ดผักชี ชี ปลูกผักชีลาวนะครับนี่ผักชีลาว ถือว่าเป็นพืช
ออกห่างๆทีแล้ว
ผสมผสานเลยครับนี่
มามามา
มันหมดน้ำ
เอา ขึ้นมา
ครับผักที่เราปลูกก็ประมาณสัก สองสามอาทิตย์จะได้กินกันนะครับ
หอมเป
หมดหรือยัง
ไปพอแล้ว
ครับผมวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศนะครับ เป็นการปลูก หอมแล้วก็ผักชีผักนะครับกับที่บ้านนะครับ กับพ่อกับแม่ดูวิธีการปลูกหอมไว้กินเองนะครับนะครับ เป็นบรรยากาศเช้าๆอากาศดีๆก็มาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับสำหรับครอบครัวเราในวันนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ